สวัสดีครับพี่ทัศน์สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ตามโค้งสุดท้ายพี่ทัศน์
ครับ
แล้วครับ FC นะตามให้ FC ถามมาว่าตามโค้งสุดท้ายให้พี่ทัศน์ด้วยนะครับวันนี้ก็ตามเลยนะครับ FC
โอ้ยวันนี้เป็นหวัดเด้อขออนุญาต
ถ้าเขาฟันดีด้วยนะ
ครับ อันนี้ก็ขอกราบสวัสดี FC ที่ดูชมติดตาม วันนี้ก็ไม่ค่อยสะดวกเลยนี่เป็นหวัดก็
ได้นะครับ โป่งเล่นได้อยู่นะเกี่ยวกับการโป่งเล่นครับ ฝันว่ายังไงนะครับ
เมื่อคืน
งวดที่แล้วฝันยังไงนะ
งวดที่แล้ว อันนี้ขอเล่างวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วหลวงปู่ให้ ไอ้ซองเขาเรียก ขุดเสาไฟฟ้า ทำเสาไฟฟ้าแล้วก็ไปดู ให้นับเสาไฟฟ้า หนึ่งสองสามแล้วก็เอาขันห้าขันแปดไปไหว้ ก็เลยนับเสาต้นที่สามหนึ่งสองสามก็ไปเห็นหลักโฉนดอยู่ตรงหลักแดนเลย มันก็จะมีตัวเลขอยู่ตรงนั้น แล้วก็ข้างบนก็จะมีหลักที่สามเหมือนกันก็คือชอชิงสามชอชิง ครับ แล้วก็ตัวเลขก็จะมี2566แล้วหลวงปู่ให้นับเสาจากนี้ไปถึงหมู่บ้านได้กี่ต้น ก็เลยนับได้ประมาณ29ต้น
29ก็คือ 29
ครับ ก็คือ29ก็เลยเขียน29เอาไว้แล้วก็ จับ ไฟแช็กไปจุดถวายขันห้าขันแปดก็ไปโดนกุญแจก็เลยเขียน90ไว้ด้วย ครับ แต่เมื่อคืนเป็นวันพระ ก็ทำภารกิจ จุดธูปจุดเทียนไหว้หลวงปู่ ก็ไปนอนก็ ไม่ค่อยหลับเท่าไหร่หรอกเมื่อคืน ก็ประมาณ 5-6 ทุ่ม แล้วก็พอหลับปุ๊บก็ฝันว่าหลวงปู่ ให้ พี่ทิศพันธ์หรือขุมทรัพย์พญานาคนี่แหละ ให้ทำ สังฆทาน ครับสังฆทานแล้วหลวงปู่บอกว่า สังฆทานนี้หลวงปู่ให้เอา เอ็มร้อยหนึ่งขวด ก็คือหนึ่งแพ็ค กับน้ำหนึ่งขวดก็คือหนึ่งแพ็ค แล้วก็มาม่าหนึ่งห่อหรือหนึ่งซองนั่นแหละ ทำเป็นสังฆทานเลยไปแจกจ่ายก็ในความฝันก็เห็นขุมทรัพย์พญานาคได้แจกจ่าย เขาเรียกสังฆทานเนาะแต่ถ้าอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกโรงทาน แต่หลวงปู่บอกว่าสังฆทาน สังฆทานก็คือให้ทำเก้าวัด ครับเก้าวัด อันนี้ก็แล้วแต่ขุมทรัพย์พญานาคเนาะความฝันก็คือความฝัน
คือมีความรู้สึกว่าหลวงปู่อยากให้ทำ
ครับ
สังฆทานเก้าวัดอยู่พอดีนะครับในช่วงก่อนเข้าพรรษา
ครับ
เดี๋ยวพี่ทัศน์มาฟันแม่นแท้นะครับ
ครับ อันนี้ก็ผมก็ไม่ทราบเด้อเดี๋ยวหาว่า ทำคอนทงคอนเทนต์อย่างงู้นอย่างเงี้ยนี่คือความฝันเมื่อคืน ครับ แล้วหลวงปู่บอกอย่างนั้นก็เลยเอาตัวเลขก็คือ150 M150หลวงปู่ย้ำบอกว่า M150
ย้ำว่าM150
ให้ใส่สังฆทาน นั่นแหละ ก็ตามลงมาก็คือน้ำ แล้วก็สุดท้ายก็คือมาม่า มาม่า 3 อย่างนี่
เราเพิ่มมาม่าเข้าไปแล้วมั่งสังฆทาน พี่ทัศน์ไม่รอช้าเลขเลยอ่ะ
<laughs> เลย
FC จะได้บท อาจจะเขียนไว้แล้วเนาะ
อันนี้ก็ยัง M150 ที่หลวงปู่บอกก็เขียนนิดนึง ครับ
เพิ่มนิดนึงครับ
ครับก็เพิ่มอีกนิดนึง
ท้ายนะครับวันนี้นะ ที่เราจะได้
อันนี้โค้งสุดท้ายก็คือเพิ่มแค่นี้อันนี้ตัวเก่า
ตัวเก่าโค้งท้ายพี่ทัศน์เอาลงนิดนึงผมตัวนี้แหละใส่เป็นหน้าด้วย
ครับตัวเก่า
โค้งสุดท้ายจะมี150นะครับ
ครับ
90มาไงพี่ทัศน์90
90อันนี้ผม พอดี ไปไหว้ขันห้าขันแปดที่ความฝันผมหยิบขันห้าขันแปดแล้วก็หยิบตั้งใจหยิบไฟแช็ก แต่ไปโดนกุญแจ ผมพอไปถึงที่จุดที่ฝันปุ๊บผมก็
โอ้
ทำอย่างนี้เอากุญแจตัว ทีนี้ก็ดูตัวเลขก็คือหลวงปู่ให้อย่างนั้นแหละก็เลยเอา90มามันมี090แต่ผมเอาแค่2ตัว
90ก็คือ 90
090ถ้าเราเอา3ตัวมันเลขมันเยอะพอตัวนี้4ตัวแล้ว
ทำไม เลขฝันเมื่อคืนทำไมตัวเล็ก
เอาไม่ก็ได้
เอามาใหญ่ๆก็ได้
ตามแบบนี้ อันนี้ก็ย้ำความฝันอีกหนึ่งหลวงปู่ ฝันเมื่อคืนวันพระ ฝันให้ คนถอดรูปก็คือช่องขุมทรัพย์พญานาคนี่แหละแต่เห็นขุมทรัพย์พญานาคในชัดเจนเลยใส่เสื้อ นักข่าว
YouTube
YouTube น่าจะเป็น YouTube ขุมทรัพย์พญานาคแหละ
โลโก้หลวงปู่ที่มีรูปหลวงปู่ด้วยนะ
ครับ ไอ้ที่ผมให้ดูรูปเมื่อกี้นั่นแหละ ครับนั่นแหละ แล้วก็ ยืนอยู่หน้ากระท่อมก็แจกจ่าย แล้วเสียงนั่นแหละบอกว่าให้เอาM100 1น้ำ1มาม่า1ทำเป็นสังฆทาน ไปถวายไปแจกไปจ่ายหลวงปู่ให้แจกจ่าย แต่ถ้าเราจะไปถวายตามวัดก็คือ9วัด
เก้าวัดด้วย
ครับก็ฝันแบบนี้ แต่ตัวเลขเนี่ยผมตีปริศนาไม่ได้ก็เลยเอา M150 เพราะมันมีตัวเลข ก็เลยเอา150มาลงด้วยโค้งสุดท้าย
เป็น
อันนี้เอาที่ FC ชอบเด้อถ้าชอบ22ก็22ถ้าชอบ259ก็259ถ้าชอบ256ก็256แต่2ตัวคือ29แล้ว ครับก็90ข้างล่าง
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางเนาะก็คือความฝัน แต่บางทีคนอาจจะบอกว่าเดี๋ยวโดนแดกเดี๋ยวโดนอันนั้นคืออย่าไปพูดเลยมันเป็นคำไม่สุภาพ ครับ
ถ้าไม่ถูกก็โดนทุกคนนะครับ FC เป็นแนวทางให้เท่านั้นนะครับ
<laughs> เป็นแนวทางไอทางเราฝันเนาะบางทีก็ดวงบุญวาสนาเราได้ก็ฝันถูกที่กองสลากเขาหมุนมาก็ออกถูกแต่ถ้าดวงบุญไม่มี เอาหมุนทางนู้นเราฝันทางนี้มันไปคนละอย่างก็มีอันนั้นอยู่ที่ความฝัน ก็เป็นแนวทางก็ดีกว่า บางทีไม่รู้ก็เขียนเลขไปเรื่อยเปื่อยเป็นบอกว่าเลขนู่นเลขนี่อันนั้นก็แล้วแต่เขาของเคยของแต่ละคน แต่ความฝันก็คือความฝันเหมือนเราสมมุตินั่นแหละความฝัน
เป็นความฝัน
มี แม่นบ้างไม่แม่นบ้างก็ธรรมดา
ฝันยังไงก็พูดอย่างนั้นคือเป็นความฝัน
ครับฝันยังไงก็พูดอย่างนั้นเพราะเราไม่ได้ตกแต่งไม่ใช่ว่าเขียนก่อนแล้วมาอ่านแล้วมา ทำทีหลัง ไม่ได้
ครับพี่ทัศน์แล้วฝันเห็นทิศพันธ์ ฝันเห็นบ่อยมานานนะนานที
ถ้าฝันเห็นทิศพันธ์ ที่เคยออกนะอันนี้ผม เคยออก14กับ17แล้วก็74
แต่ฝันเห็นทิศพันธ์นะ
ครับ แต่วันนั้นเคยฝันเห็น มันออกอายุเนาะ 51กับแต่มันก็ไม่ทิ้ง74กับ14ก็เคยฝันน่าจะ4ครั้งนี้
ครับ
ฝันเห็นทิศพันธ์
ตัวเลขจะออกตลอดเกี่ยวกับทิศพันธ์ตลอด
ครับเกี่ยวกับทิศพันธ์แล้วก็ทิศพันธ์ก็ คิดอยู่ว่าจะทำแบบนี้ก็เหมือน วันนั้นผมฝัน จำไม่ได้เนาะวันนั้น ที่ออก14ช่วงออก14ผมก็จำไม่ได้อันนี้ก็นานแล้วไม่ต้องเล่าหรอก
ครับนานแล้วโอเคเอาที่เรื่องที่ว่า
ครับ
ฝันหลวงปู่สามอย่างนี้เลยครับเน้นให้ FC
ครับ ขอ อนุญาตเด้อ
เน้นสามอย่างนี้เลย
เจ็บจมูกก่อน
มาเจอเป็นหวัดอยู่เอาเน้นสามอย่างนี้ก็คือ
นะอันดับแรกคือ M100 2น้ำ
น้ำ
3มาม่า
ให้ถอยสามอย่างนี้
3อย่างนี้9วัด
9 วัด
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราก็จะ
หลวงปู่จะพูดว่าสังฆทาน แต่ในความฝันทิศพันธ์จะแจก
เฮ็ดยืนแจกอยู่ด้วยเลย
ครับยืนแจกอยู่ด้วย
อ๋อ
หันหน้าไปทางทิศเหนือ
นึกว่าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกตกเลย
<laughs> ทิศเหนือก็คือเหนือทุกอย่างเลยแต่เหนือก็หนึ่งนั่นแหละ
โอเนื้อโอ้เนื้อทุกอย่างโอเนื้อ
เหนือทุกอย่างคือบารมีของเราจะโดดเด่นทุกอย่าง ครับ
สายหลวงปู่แล้วก็มีโชคมีลาภคือที่ ดูติดตามรับชมสิ่งที่ดีๆนะครับ ใครก็ตามที่รับชมสิ่งดีๆแล้วก็ชีวิตก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะครับเรียกว่า พลังบวกนะครับพลังจิต ได้ชมได้เห็นสิ่งดีๆพลังบวกก็จะเกิดขึ้นในชีวิตนะครับชีวิตเราก็จะดีขึ้นนะครับ
ครับ
การได้ทำเกี่ยวกับเรื่องหลวงปู่สวงชีวิตเราจะเป็นพลังบวกนะครับ ได้ดูสิ่งดีๆดูสิ่งที่เป็นสาระและมีประโยชน์ที่เราจะดีขึ้นนะพี่ทัศน์เนาะ
ครับผม
สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรฝากกัน
อันนี้ก็ฝาก FC ดูชมแล้วก็ พิจารณาเนาะถ้าเราชอบก็ตามถ้าเราไปชอบก็ ดูผ่านๆแล้วก็กดถูกใจกด คอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้คอมเมนต์แบบสุภาพเนาะเราอย่าว่ากันเพราะกับความฝันนี่ผมก็ไม่ได้ตกแต่งเองเพราะมันฝันยังไงผมก็เล่าอย่างนั้นเพราะอยู่กับหลวงปู่สวงเขาไม่ให้โกหกหรอก ถ้าผิดถูกก็อยู่ที่กองสลากครับหมุนทางนู้นผมฝันทางนี้จะแม่นทุกงวดก็ไม่ใช่ จะผิดทุกงวดก็ไม่เชิง มันก็มีอยู่มีผิดมีบ้าง มีถูกบ้าง
บ้างถูกบ้างก็ว่ากัน
ครับ เมื่องวดก่อนก็ท่านให้18มันออก13งวดนี้ท่านให้หลักโฉนดกับ ให้ทำสังฆทาน อันนี้ก็ถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยไว้ ล่วงหน้านี้ แต่ถ้าถูกก็ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีสุข คิดสิ่งใดคงสมคำปรารถนา คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองหลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มครองดูแล อย่าเบียดเบียนกันเลยเนาะ เลขมีผิดมีถูกให้เป็นแนวทาง ขอขอบคุณ FC ที่ดูชม และก็ขอขอบคุณ แอดมินขุมทรัพย์พญานาคที่มาถ่ายทำกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวย เจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาหน้าที่การงานก็ขอให้สูงขึ้นสูงขึ้น เป็นนายกสมาคมนักข่าวไป ครับก็ขอขอบคุณครับที่มาถ่ายทำและก็ขอบคุณ FC ที่ชมครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับผม